แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะครับผมพบกับครูบาสในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิตในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องนี้นะครับเรียนอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบัน อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเรียนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็คืออธิบายการเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิตในอดีตและปัจจุบันได้นะครับ อดีตกับปัจจุบันนะครับในอดีตเนี่ยโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารที่เราใช้งานกันทั่วไปนะครับจะเป็นรูปแบบของ ปุ่มกดหรือรูปภาพที่1นะครับครูไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนักเรียนก็ดูตามสไลด์ของครูไปนะครับ โทรศัพท์นะครับสิ่งที่โทรศัพท์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตประจำวันก็คือ การสื่อสารถูกไหมครับก็คือโทรศัพท์เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยใช้แค่โทรเข้าโทรออกรับสายอย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่งข้อความได้นิดๆหน่อยๆ นะครับอันนี้คือโทรศัพท์สมัยก่อนนะครับเติมเงินเข้าไปแล้วก็โทร นะครับ ภาพที่2ครับเป็นภาพโทรศัพท์สมัยปัจจุบันหรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าสมาร์ทโฟน นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างที่จะอัจฉริยะนะครับ ทั้ง โทรศัพท์โทรเข้ารับสายได้นะครับดูหนังฟังเพลง เล่นเกมถ่ายรูปได้ครบครันเลยนะครับ ส่วนตัวครูเองเนี่ยครูก็ เกิดอยู่ในช่วงยุคของ สมัยนี้ ทั้งสองอย่างเคยใช้มาหมดแล้วนะครับก็ตั้งแต่รุ่นปุ่มกดเนี่ยปุ่มกดเมื่อก่อนครูเคยใช้โนเกีย 3310 นะครับจะถามพ่อแม่ของนักเรียนดูพ่อแม่นักเรียนอาจจะเคยใช้นะครับเป็นเครื่องใหญ่ๆหน่อยนะครับที่เป็นปุ่มกดนะครับ นะ ส่วนสมาร์ทโฟนปัจจุบันก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มากมายนะครับที่เราใช้กันหรือนักเรียนใช้เรียนออนไลน์ก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนนะครับในปัจจุบันนะ อันนี้เป็นรถยนต์นะครับ รถยนต์เนี่ยสมัยก่อนนะครับก็ จะมีรูปร่างและขนาดที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับภาพที่2เนี่ยเป็นรถยนต์รุ่นเก่านะครับส่วนภาพแรกก็รถรุ่นใหม่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับไอ้รถรุ่นเก่าเนี่ยครูไม่เคยนั่งนะครับแต่ก็เคยเห็นบ้างนะครับอาจจะเป็น ยุคประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะครับน่าจะประมาณนั้นนะส่วนรถรุ่นใหม่ก็มีฟังก์ชันการใช้งานที่มากขึ้นนะครับมี ระบบครบวงจรนะครับมากขึ้น ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นหม้อนะครับ ภาพที่1เนี่ยเป็นหม้อของสมัยก่อนหรือสมัยโบราณ เป็นหม้อปั้นดินเผานะครับที่เขาเอามาทำอาหารกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการต้ม นะครับหุงข้าวนะครับ หรือว่าทำอะไรก็ตามที่ต้องใช้หม้อในการตุ๋นในการทำให้มีความร้อนนะครับ ส่วนภาพที่2เนี่ยเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้า หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยเป็น นวัตกรรมที่มีมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณ 20 ปีก็น่าจะได้แล้วนะ 20-30 ปีนะ มีเยอะแล้วนะครับหม้อหุงข้าว นะครับผมก็วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายนะครับ ก็คือใส่ข้าวไปเติมน้ำนะครับ เสียบปลั๊กกดปุ๊บนะครับ ข้าวก็จะสุกนะครับ ตามเวลาที่ เขากำหนดไว้ ต่อมาเป็นเตารีดนะครับ เตารีดเนี่ย หลักการทำงานของมันเนี่ย เตารีดมีไว้ รีดผ้าให้เรียบนะครับ ภาพที่1เนี่ยเป็นเตารีด ในสมัยปัจจุบันนะครับ ก็คือเตารีดไฟฟ้านะครับ ปรับ ความร้อนของไฟได้ ส่วนภาพที่2นะครับเป็นเตารีดถ่าน เตารีดถ่านนะครับไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ ไม่มีสายไฟฟ้านะครับ แต่ จะมีถ่านนะครับ เราก่อไฟเนี่ยก่อถ่าน แล้วก็เปิดฝาข้างบนออกก็เอาถ่านใส่ นะครับ แล้วก็ปิดฝาทำให้เกิดความร้อนนะครับ แล้วก็รีดนะครับ อันนี้คือคนสมัยก่อนใช้กันนะ ถ้าบ้านใครมีก็ มีไม่ได้เก็บไว้หรือไม่ได้ทำอะไรก็ ครูซื้อต่อได้นะครับ ครูชอบนะ คำถามชวนคิดนะครับ ความเป็นอยู่ของคนในอดีตและปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ผู้คนในอดีตนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะใช้ชีวิต เรียบง่ายนะครับ คือแบบ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ได้ต้องการในสิ่งของที่อยากได้ขนาดนั้นนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตทั่วไปตามปกตินั่นเอง แต่ส่วนคนส่วนปัจจุบันเนี่ยต้องการความสะดวกสบายนะครับ มีการแข่งขันสูง นะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแตกต่างกันนะครับ อันนี้เป็นภาพของการเกี่ยวข้าวนะครับ อันนี้เป็นรถเกี่ยว พยากรณ์การเกษตรในอนาคต 1 นาที ในอนาคตนะครับ การเกษตรประเทศไทยเนี่ย ครูคิดว่าน่าจะมีเครื่องมือตอนนี้มันมีแล้วแหละนะครับ เครื่องเกี่ยวข้าว แล้วก็ เครื่องไถนาหรืออะไรก็ตามนะครับ มีหมดแล้ว นะ ต่อมานะครับ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน เราดูภาพ อันนี้เห็นภาพไหม สภาพแวดล้อมในอดีตนะครับ กับปัจจุบัน ในอดีตเนี่ยผู้คนเนี่ยจะอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ ใกล้แหล่งน้ำก็จะมีการค้าขายกันทางน้ำนะครับ เดินทางทางน้ำเป็นหลัก ส่วนปัจจุบันนะครับก็มีตึกราบ้านช่องเนี่ยมากมายขึ้นบริเวณ ชายฝั่งหรือบริเวณพื้นที่ที่เป็น ทางบกนะครับมากขึ้นนะ ก็มีความแออัดมากขึ้น การสร้างบ้านเรือนนะครับกอไก่เนี่ยเป็นสมัยก่อนนะครับหลังคาจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับเป็นเกือบทุกหลังนะครับ หลังคาเนี่ยจะเป็นมุงจากนะครับมุงจากหรือสังกะสี ด้านฝาผนังของบ้านเนี่ยจะเป็น ไม้นะครับไม้ไผ่หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนภาพที่2นะเป็นภาพสมัยปัจจุบันนะครับบ้านนะครับก็จะปลูกประมาณนี้เลยสวยงามนะครับสะดวกต่อการใช้งาน จากภาพกและภาพขอเพราะเหตุใดผู้คนในอดีตมักตั้งบ้านเรือนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ แน่นอนนะครับใกล้แหล่งน้ำก็จะ มีน้ำใช้นะครับแล้วก็ ช่วยในการค้าขายนะครับการดำรงชีวิตนะครับแล้วก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนะครับ นี่ตามนี้เลย สภาพอากาศนะครับสภาพอากาศนะครับในตัวเมืองกับในชนบทเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับในสมัยก่อนเนี่ยสภาพอากาศจะดีมากนะครับอากาศร้อนก็ไม่ร้อนมาก ฝนตกตามฤดูกาลอากาศหนาวก็หนาวเย็นสบายนะครับส่วนทุกวันนี้นะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะอากาศร้อนก็โอ้โหร้อนมากนะครับวัน อากาศที่หนาวหรือฤดูที่หนาวเนี่ย จะมีแค่เดือนเดียวหรือ15วันแค่นั้นเองนอกนั้นกลับมาร้อนปกตินะครับ อันนี้เป็นพาหนะในการใช้เดินทางเมื่อก่อนครูได้พูดว่านะครับใช้เดินทางเนี่ย ทางเรือนะครับมากกว่าทางบกนะเพราะว่าทางบกเนี่ยยังไม่มีถนนหนทางที่จะเดินทางมากพอนะครับส่วนปัจจุบันเนี่ยทางบกก็ นิยมเดินทางมากกว่าทางน้ำนะครับเพราะว่า1เลยคือมันประหยัดเวลานะครับ2คือ มันเป็นไงสะดวกนะครับสะดวกมีรถยนต์ส่วนตัวกันนะ นี่คือการประกอบอาชีพนะครับทำนาเหมือนกันนะครับแต่ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยหรือเครื่องทุ่นแรงไม่เหมือนกันนะครับภาพ กอเนี่ยยังเป็นการ เขาเรียกอะไรปักในดินอยู่เลยนะครับส่วนภาคขอนะครับจะเป็นการ ใช้รถนะครับแล้วก็ใช้โดรนนะครับในการ ให้ปุ๋ยนะ อาชีพที่กำลังจะหายไปพนักงานธนาคารนักเรียนคิดว่าอาชีพที่กำลังจะหายไปมีอาชีพอะไรบ้างเพราะเหตุใด อาชีพที่จะหายไปเหรอ อาชีพอะไรอ่ะ ไม่รู้คิดไม่ออกเหมือนกัน อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับ การดำเนินชีวิตนะในอดีตและปัจจุบันนะครับ อดีตความเหมือนแล้วก็ปัจจุบันนะครับ อันนี้เป็นใบงานนะครับ ให้ทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับล้อมรอบภาพที่เป็นการดำเนินชีวิตของคนในอดีต แล้วก็ทำเครื่องหมายวงกลมนะครับล้อมรอบภาพที่เป็นการดำเนินชีวิตของคนปัจจุบัน พร้อมระบายสีให้สวยงามนะครับ ทำได้เนาะไม่ยากนะครับ เห็นไหม มีเฉลยให้แล้ว นักเรียนก็แค่วงกลมแล้วก็ระบายสีในใบงานนะครับ มีแค่นี้นะ อันนี้เป็นคำถาม สรุปนะครับ สรุปนิดนึง การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิต ในอดีตและปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมนะครับ เนื่องมาจาก จำนวนประชากรของโลกเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทรัพยากร มีอยู่อย่างจำกัดนะครับทำให้ต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงส่งผลให้เทคโนโลยีมีความก้าวหน้านะครับ วิถีชีวิตและ ประกอบอาชีพจึงเปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วยนะครับ บทเรียนครั้งต่อไปนะครับสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆนะครับ ครั้งที่1นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครูบาสลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมทำแบบใบงานด้วยนะบ๊ายบาย